สวัสดีครับผมชื่อ UK นะครับ
around with Sean
สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะในรายการ
Around with Sean
นี่ฌอนกำลังจะเดินทางไปที่หนึ่งนะฮะโดยที่ไม่บอกเพื่อนๆดีกว่าว่าจะไปที่ไหนก็ให้เพื่อนติดตามกันดูนะครับบอกเลยว่า EP นี้แซ่บแน่นอนฮะ แท้แน่นี่นะฮะเราก็มาถึงแล้วครับที่สนามบินเกาหลีคือผมอะมากับเพื่อนคนหนึ่งแต่คือมาคนละสายการบินกันซึ่งผมอะก็ถึงประมาณตี 5ใช่ไหมฮะแล้วก็เพื่อนผมมาถึงประมาณ7 โมงเช้าแต่จะเล่าเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือผมอะเปลี่ยนพาสปอร์ตมาใช่ไหมเพราะว่าแบบเปลี่ยนชื่อเป็นอีกชื่อหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เข้าแบบห้องเย็นครั้งแรกในชีวิต ที่เกาหลีหรือว่าที่ไหนก็ตามไม่เคยเข้าห้องเย็นเลยที่เข้าห้องเย็นก็คือตอนแรกตื่นเต้นมากแบบจะไม่ได้เข้าที่เกาหลีแล้วเหรออะไรเงี้ยแต่สรุปก็คือเขาก็เข้าใจว่าเราแบบดูดวงมาเนาะสิ่งแรกที่เราต้องทำนะฮะพอมาถึงเกาหลีแล้วก็คือก่อนจะขึ้นเครื่องสนามบินเนี่ยเราจะต้องทำ Safe to Go ก่อนแล้วก็เดี๋ยวพอมาถึงเกาหลีเราต้องไปตรวจ PCR กันซึ่งเนี่ยเพื่อนผมก็จะมาแล้ว นี่นะฮะ เพื่อนผม ตอนนี้นะฮะเราก็มาถึงโรงแรมกันแล้วนะฮะแต่คือเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นก็คือโรงแรมอะไม่ให้เข้าพักเลยเพราะว่าเรามาถึงตอน11 โมงนะฮะโรงแรมไม่เข้าพักได้ตอนบ่าย 3ซึ่งตอนเนี้ยเราก็เลยแบบมาหาอะไรกินกันก่อนแล้วก็คุยนู่นคุยนี่เม้าท์มอยกันอะไรอย่างนี้แต่ถ้าจะพักผ่อนนะฮะโรงแรมก็แบบจะต้องจ่ายเงินเพิ่ม 22,000 วอนต่อชั่วโมงนะฮะตีเป็นเงินไทยประมาณ600 กว่าบาท นี่ก็เลยแบบมาหากาแฟกินกันก่อนฮะแล้วก็กินข้าวสภาพเราตอนนี้ก็คือบอไหวแล้วอันนี้คือหัวหน้าทีม มาหัวหน้าทีม
ครับ วันนี้เราถึงวันแรกก็ plan ของผมวันนี้จะมีการไปถ่าย body profile ตอนช่วง4 โมงถึงช่วง6 โมงเย็นฮะก็
เดี๋ยว
ลากน้องฌอนไปด้วย
ใช่เดี๋ยวเราเก็บภาพเบื้องหลังนิดหน่อยให้ แล้วก็วันที่สองไปไหน
วันที่สองเราจะไปสวนน้ำคาริเบียนเบย์กันฮะ
อันนี้เป็นแบบคนนำเที่ยวของผม เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าเป็นยังไงบ้างจะรอดหรือจะร่วงนะฮะพี่จุ้ยพาไปกินข้าวหน่อยครับ
ว่าจะเป็นยังไง
<laughs> จริงปะหิวแล้วปะไปกินข้าวกันครับ เป็นไงบ้างฮะ อาหารของคุณไม่ได้นอน
หิวกินอะไรก็อร่อย
นี่ก็คือกำลังจะพาพี่จุยไปถ่าย body profile แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะเก็บภาพเบื้องหลังมาให้ดูว่าพี่จุยไซส์อะไร เอ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวผมเก็บภาพเบื้องหลังมาให้ดูนะฮะ ว่าแบบจะแซ่บขนาดไหน เอ้ย เราเดินไปประมาณ 8 ชั่วโมงแหละในการพาพี่จุยมาถ่าย body profile นะฮะ ก็ยังคงเดินต่อไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ
เขาบอกว่า Right Building
เขาบอกว่าอะไรนะ
Near the Jenny House
ใช่ อ๋อ Right Building ก็น่าจะอันนี้ปะเฮ้ยถึงแล้ว
นี่คือนี้เหรอ
วันที่2นะครับ เราก็จะไปเที่ยวสวนน้ำกันฮะ
เย้
นี่เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับ ว่าสวนน้ำบรรยากาศที่นี่จะเป็นยังไงบ้างนะฮะนี่เราก็ถึงแล้วนะครับ ชื่อว่าอะไรนะพี่จุ๋ย อ๋อชื่อว่า Caribbean Bay เย้ เราก็ถึงแล้วฮะ ตอนนี้เราจะซื้อตั๋วเข้าข้างในก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะแอบถ่ายบรรยากาศข้างในมาให้นะฮะ ว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง เฮ้นี่นะครับ ก็มาถึงเขาเรียกว่าอะไรนะ
jjimjilbang
jjimjilbang นะฮะ Dragon Hill เป็น onsen นะฮะนี่ วันนี้ก็ต้องเห็นแบบพี่จุยโปแล้ว <laughs> เนี่ยฮะนี่ก็คือทางเข้า น่ากลัวมาก โหน่ากลัวนึกว่าหนังผี
เปิด
เปิดปะเนี่ย เอาจริง พี่จุ้ยเหมือนมันปิดเลยอ่ะ ไม่เนาะ ลองเดินเข้าไปก่อน หรือว่าปิดเพราะโควิดพี่จุ้ย อ้าว ล้างแล้ว
จริงปะเนี่ยเจ๊งเลยเหรอ
เจ๊ง มาพวกเรากลับกันเถอะ
กลับกันเถอะ
วันนี้เราก็แบบ onsen ก็ดีเนาะมันรู้สึกได้ผ่อนคลายกับตัวเองแล้วก็ได้เหมือนแบบคลายปวดกล้ามเนื้อด้วยก็เป็นทริปที่ดีนะฮะได้มา onsen กับพี่จุ้ยด้วย โอเคครับเราก็ทำอะไรกันต่อดีตอนนี้สดชื่นมากเลยฮะ ดูของก็คือเยอะมากเอาให้ล้มละลายไปเลยนะฮะ
ก็คือเข้าร้านไหนก็ต้องได้บางสิ่งบางอย่างจากร้านนั้นออกมา
น่ารักกันเนี่ย
สวยอ่ะ
เข้าหนูอยู่
กระเป๋าจะระเบิดหรือเปล่า
ได้อยู่เดี๋ยวเพิ่มน้ำหนักอีกประมาณ100 กิโลกรัม คนนี้ก็ไม่แพ้ฮะโดนฉีดยากันทั้งหมด แพ้ที่ของ
นิด นิดหน่อย
โอเค ผมต้องเท้าความก่อนว่าคนเนี้ยเป็นคนที่พาผมมา onsen ที่นี่พูดความรู้สึกนะฮะพอยหลักแรกคืออะไร
ฮะเพราะ
พูดพอยหลักแรกออกมากัน
ไม่เราอยากลองว่าที่เกาหลีเป็นไงเราไม่เคยแต่ว่าเราไม่ได้ดูว่ามันปิดถาวรไปเลย
แล้วไม่ถึงอยากลองที่เกาหลีครับ
ฮะ
ไหนพูดออกมา
ไม่ก็ไม่มีอะไร
นี่เป็นคนชวนผมนะตัวตั้งตัวตีให้มา onsen ที่นี่บอกว่ามันต้องแก้ผ้าหมด
ที่ไหนมันก็แก้ผ้าหมดเปล่าไม่เกี่ยว
อ๋อเหรอ มองกล้องมองกล้องก่อน
ทำไม
เนี่ยครับสภาพหลังจากที่ onsen ปิดนะฮะเราก็มากินข้าว
นี่น่ากินไหมนี่ก็น่ากินนะหรือว่าอันนี้
อันนี้เหรอ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
นี่เป็นหมู
หรือมันมีแบบสั่งแยกอันนี้ก็น่ากินเอาจริงอันนี้ก็ได้
ไหม โอเค with this one มันต่างกันยังไงนะ
อันนี้สองหน้าสองคน
You have English menu? อ๋อ
อ๋อ
โอเค two เส้นเป็นอะไรเส้นนี้แหละเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็เอานี่ใช่ครับเขาก็เข้าใจนะครับเขาว่าใช่ครับdrink
Drinking menu. Do you have drinking menu?
อ๋อนี่ไง โซจูอันนี้อะไรอะโคลา
콜라 여기 나와요.
โคลา
요거 하고 요거 2인 봉지 2개,
จุ
라면
ราเมน
하나,
ฮานะ
라면 하나.
ฮานะ ถ้าดานี่ฮะนี่ก็คือวันที่3ของเราแล้ว พี่จุยนะฮะก็เลยพาผมมาแบบคาเฟ่ที่ออครั้งแรกแต่ผมจะเก็บบรรยากาศไปให้ดูนะครับว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับ เกลียดอ่ะ หลังจากที่ผมไปคาเฟ่ดีออมาใช่ไหม ตอนนี้ก็ถึงเวลา shopping แล้วก็เลยมานี่ เย่ดงแดมุนฮิสตอรี่นะฮะ ก็คือเป็นย่าน shopping เนาะ ก็คือเหมือนเปิด เหมือนตอนนั้นม.3อ่ะ คือผมกลับที่บ้านอะไรเงี้ย ก็มาที่นี่กันตั้งแต่แบบเที่ยงคืนถึงตี 3ตี 4ก็ยังแบบ shopping อยู่เลย ก็เดี๋ยวผมก็จะขอตัวไป shopping ก่อนฮะ แล้วหลังจากนี้เราก็จะไป onsen กันวันนี้ก็คือ เอาจริงวันนี้ก็คือวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่เกาหลีแล้ว เป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกดีนะครับทริปนี้แต่ว่าร้อนไปหน่อยต้องมา summer
แต่ไม่น่าจะร้อนปะเพราะว่าพี่ถอดเสื้อเยอะอะ
ดูชุดก่อนดูชุดก่อน
อันนี้คือแต่งตัวอยู่บ้าน เอาจริงแต่งตัวอยู่บ้านแต่คือผมเก็บรูปพี่จุยไปเยอะมาก
โอเค
ก็คือมีรูปลับเยอะมาก เดี๋ยวจะเอาไปขายที่กรุงเทพนะฮะ อันนี้คือวันสุดท้ายที่ผมจะอยู่ที่เกาหลีแล้วนะฮะ ก็คือเพื่อนร่วมทริปของผมอะพี่จุยอะกลับไปแล้ว แต่ตอนนี้มีเพื่อนกลับมาจากเมืองไทยกลับมาที่เกาหลีนะฮะ
สวัสดีครับผมชื่อ UK นะครับผมเป็นคนเกาหลีผมทำงานผมเป็น
ทำงานนะ
ทำงานทำงาน
ทำงาน
model for commercial, yeah,
model อย่า นายแบบ
my bad.
นี่ก็คือเป็นเจอกันที่เมืองไทยนะฮะเขาเป็นนายแบบก็มาอยู่ที่ไทยประมาณ 3 เดือน แต่ตอนนี้กลับมาที่เกาหลีแล้ว วันนี้ UK จะอาสาพาเราไปกินข้าว
กินข้าว
What we gonna go to eat?
Traditional Korean soup
โอเค
with meat,
โอเค
with pork or cow.
โอเค โอเคครับ โอเค มาถึงนะฮะ นี่ก็คือเป็นเมนูของที่ร้าน ประเด็นคือผมกินเนื้อไม่ได้นะฮะ นับถือ ก็เลยกำลังหาร้านใหม่นะฮะ
ครับ
<laughs> It's okay <laughs> ไปเราไปหาร้านใหม่กันนะฮะ
ขอโทษ
อันนี้คือร้านที่สองที่เรามานะฮะ แต่ก็คือร้านปิด Oh my god วันนี้จะได้กินข้าวไหม ยังไม่ได้กินข้าวแต่เช้า อ่ะ หาร้านที่สาม
Come here. I'm gonna search very carefully. Yeah. So I'm gonna call all of the stores.
อ่าโอเค
So yeah,
โอเค
for sure. Yeah. This time gonna work.
โอเค เรามาดูกันนะครับว่า วันนี้ฌอนจะได้กินข้าวก่อนกลับไหมนะฮะ ก็คืออาหารก่อนกลับของผมนะฮะได้กินแล้วเย้ นี่นะครับก็กลับมาถึงที่คอนโดแล้ว เหนื่อยมากนี่ก็เป็นคลิปที่แบบทรหดอดทนมากทำหลาย ๆ อย่างมากที่เกาหลี ใครชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดนะครับ เพราะว่า around with Sean ครั้งต่อ ๆ ไปต้องมีอะไรที่แบบแปลกแหวกแนวให้กับทุกคนได้ดูแน่นอนครับ แล้วผมก็ขอลาไปนอนก่อนนะครับ เพราะว่าเหนื่อยมากราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคน
around with Sean.